อ่าสวัสดีค่ะนะคะท่านผู้ชมนะคะ มื้อนี้แอดมินเอื้อยเขียวพารวยนะคะก็มาตาม หวยลาวเจ้าป่านะคะมา เลขคนบ่เขาแอดมินก็ได้เว้นงวดไปนะคะถ้าเกิดเว้นงวดแล้วเลขเจ้าป่าอาจจะเข้าก็ได้นะคะงวดนี้แอดมินก็มาตามแนวทางนะคะท่านผู้ชมเนาะ ต้องตั้งไว้ก่อนนะคะ จุดธูปละ นี่นะคะท่านผู้ชมเนาะ แอดมินจุ่มเข้ามาไกลๆก่อนเนาะถ้าเกิดว่ามีเลขในใบใหม่นะคะบางเทื่อเลข ลาวเจ้าป่านะคะก็จะเข้าสามตัวก็ได้นะคะท่านผู้ชมเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางนะคะหวยลาวเจ้าป่านะคะ เลขใบใหม่กับบ่มีนะคะงวดนี้ ฝนตกนะคะ เลขนี่ใบใหม่ก็ยังเลขหาเนาะนะคะ อันนี้เขาก็จุดธูปนะคะขอตัวเลขเป็นธูปเนาะถ้าเกิดบ่เห็นเลขเลขในใบใหม่นะคะท่านผู้ชมก็ขอให้หวยลาวเจ้าป่าเด้ออีปุยญา ลูกหลานมาขอลาวพัฒนา งวดวันที่ยี่สิบแปดตรงกับวันพุธเด้อ เลขธูปแม่นๆเด้อย่าเอ้ย แต่ผู้ขาเห็นอยู่เลขอยู่ในใบใหม่ ห้า ศูนย์ศูนย์เนาะ เอาคือเป็นอย่างสั่นละท่านผู้ชมนะคะเอา ก็ตามความเชื่อส่วนบุคคลนะคะท่านผู้ชมมองเห็นเป็นตัวเลขตัวใดนะคะ อ่ากับพิจารณาเบิ่งซะก่อนนะคะท่านผู้ชมอันนี้ก็เป็นแนวทางเนาะ นะคะ ลาวเจ้าป่า โบ้ทำไมโบ้ เลขเก่ามาแล้วนะคะ ขอสามตัวตรงๆเด้อยางวดเดียวมัน ปวดภายลูกหลานในเถิน เมื่อรัฐบาลมาท่านฝันอยู่นะคะท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาเอ็ดมินฝันได้เพิ่นมาบอกเก้าหกห้าเนาะมันไปออกเจ็ดห้า นะคะ ถ้าเกิดแอดมินฝันหรือว่าได้ตัวเลขนะคะช่องเอื้อยเขียวชาแนลนะคะท่านผู้ชมแอดมินก็จะไปลงอยู่ช่องฝากช่องน้ำเนเด้อนะคะ แนวทางหวยรัฐบาลไทยเนาะนะคะ ว่าเห็ดปวก สามตัวแม่นๆเด้อย่าเอ้ย เลขธูปไปละไปเหยียบไว้ให้ลูกให้หลานเด้อ เอฟซีเพิ่นเขามารับชมก็ให้เพิ่นมีโชคมีลาภ เลขอยู่ในใบไม้เห็นห้าศูนย์ศูนย์ เข้าไปข้างในนี่ก็จะเป็นป่าทึบนะ เป็นพวกป่า ป่าทึบ แต่ว่าก็มีชาวบ้านมาเก็บเห็ดมาหาฟืนอยู่นะคะ ก็บ่น่ากลัวปานใดดอกนะคะท่านผู้ชม หนึ่งมาสิมาดูเถอะเนาะ งวดก่อนๆเพิ่นมาไปให้เจ็ดหนึ่งสี่บัดมาออกงวดนี้เนาะแอดมินเว้นงวดหนึ่งนะคะสำหรับเลขถูกไหม งวดนี้ก็ อ่ะขอฝากเป็นแนวทางเก้ามาหนึ่งมานะคะเหลืออีกตัวสุดท้ายเนาะนะคะ เลขใหม่ๆไปเห็นหาศูนย์ นะคะ ก็ยังหาศูนย์ศูนย์อยู่ละ ยกขึ้นนั่นใหม่ค่ะ เลขเอียงเนาะบัดนี้เนาะมันเลขเจ็ดบ่เนาะมันสิมาออกตัวเก่าบ่ เท่ากับตัดเป็นหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะคุณผู้ชม เจ็ดเก้าเก้าเจ็ด นี่ที่มันเลขเจ็ดหรือเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่งโอ้ย ว่าท่านละชัดอยู่ นี่แหละงวดก่อนเป็นแบบนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นบ่ค่อยชัดปานใด เก้าหนึ่งหนึ่งบ่หรือเก้าหนึ่งเจ็ดบ่ หนึ่งหนึ่งนะคะ เนาะคือเป็นอย่างนั้น ท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งนะครับหนึ่งหนึ่งบัดก็ยังขีดออกสั่นหนึ่งเจ็ดหรือหนึ่งหนึ่ง นี่นะคะหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งก็ได้ เจ็ดเก้าเก้าเจ็ดก็ได้เบิ่งจะหนึ่งบัดคือเลขหนึ่งนะคะเก้าหนึ่งหนึ่งบ่คือเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะ อันนี้ก็เป็นแนวทางหวยลาวเจ้าป่าอาถรรพ์นะคะท่านผู้ชมเนาะที่เขามารับชม ก็ขอให้มีโชคมีลาภนะคะ เนี่ย มีโชคมีลาภเด้อยายเอ้ยนี่ตัวเลขเขา ส่วนตัวเลขนะคะเลขทูบก็เก้า หนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งเจ็ดเจ็ดเก้าหนึ่งเจ็ดก็ได้นะคะท่านผู้ชมตัวเก่าเนาะส่วนเลขในใบไม้แอดมินเห็น ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ก็ได้เนาะนะคะ สวัสดีค่ะ